หลายคนสงสัยครับว่าซื้อสเปรย์รีเฟรชแบบนี้ไป ใช้แล้วฉีดทีไรเป็นหยดน้ำทุกทีครับไหลโจกๆเหมือนกับเหงื่อท่วมตัวใช่ไหมครับเพราะอะไรครับคุณใช้ผิดวิธีนั่นเองนะครับผมจะสาธิตการใช้ที่ผิดวิธีเบื้องต้นให้ก่อนนะครับ ปกติได้ขวดมาอย่างนี้แกะผลิตภัณฑ์ออกมา เปิดฝาปุ๊บเราพ่นครับ นี่ดูตัวอย่างแขนผมนะ ผมจะพ่นให้ดูครับ นี่เลย เราก็จะฉีดประมาณนี้ เพราะเราคิดว่าเดี๋ยวมันจะได้แบบคุมกลิ่นได้อย่างยาวนานดูนะผมฉีดให้ดูครับ เป็นไงครับไหลโจกเหมือนเหงื่อเลยครับ อุ๊ยไม่ดีผลิตภัณฑ์นี้ไม่ดี เพราะว่ามันไหลอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็เปื้อนเลอะเสื้อผ้าอื่นครับ แต่ผมจะบอกว่าถึงใช้ผิดวิธีก็ไม่เปื้อนนะครับใช้งานแบบนี้คือผิดวิธีนอกจากผิดวิธีแล้วครับ ยังสิ้นเปลืองตัวของสเปรย์และกลิ่นกายรีเฟรชด้วยครับทำให้ต้องคอยซื้อบ่อยๆครับวิธีการใช้ถูกต้องทำอย่างนี้นะครับ ดูผมนะครับ ถ้าฉีดอย่างนี้ ไหลเป็นน้ำใช่ไหมครับ เราต้องเอาออกห่างครับ เห็นไหมครับห่างประมาณ 2 นิ้วหรือ 3 นิ้วครับประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นละอองนี้ครับ แล้วคุมเป็นที่บริเวณกว้างที่สำคัญนะครับ เราไม่ต้องฉีดพ่นบ่อยๆครับ แค่ 1 ครั้ง อ่ะสองครั้ง 3 ครั้ง อย่างนี้มันก็เห็นไหมครับ ถ้าเราฉีดใกล้เท่าไหร่ มันก็ยิ่งเป็นหยดน้ำอย่างนี้ ดังนั้นเราต้องฉีดมันห่างขึ้นครับ เมื่อคุณทำอย่างนี้ได้แล้วนะครับ ก็จะทำให้ประหยัดตัวสเปรย์กลิ่นกายรีเฟรชที่สำคัญนะครับ ยังสามารถครอบคลุมจุดที่มีกลิ่นกายครับบริเวณกว้างให้ด้วยครับ